ดีครับท่านผู้ชม เจอกับช่องพอดสงอกแงก วันนี้เราจะมาทำความสะอาดบ้านแม่อะไรก็ไม่รู้ลืม เช็ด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  เดี๋ยวทุบหนู โอ้ยเสียงโคตรดัง เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนหน้าต่าง เอ้าซื้อประตูมาเฉยเลย ซื้อใหม่ซื้อใหม่ ทำไมไม่ซื้อตั้งแต่ทีเดียวเลยอะ ไอ้ ร้อย โอ้ เย่ เนี่ยซื้อประตูมา เฮ้ยเปลี่ยนก่อนก็ไม่ได้เนาะ เช็ดอยากแย่ เสียงแบบว่าคนดิ เฮ้ย เร็วๆดิเอ้ย ทุบ ทุบทุบ เออ ทุบ ทุบทุบ เรียบร้อย ใส่ประตู เปลี่ยนหน้าต่าง พื้นกูยังทำก็เอ้ย พื้นยังทำความสะอาดไม่โอ ไหนอยากจะ I'm so sorry พื้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ เอออะ ตรงเนี้ย โอเคเสร็จ อาจจะเล่นไม่นาน อือ พัง อืม มาดิ มาดิ มาสิ ไอ้หนู หนูหนู ไหนวะอีกตัวนึง อืม ใครอาจที่ไม่ถนัดมุมนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะผมผมชอบเล่นมุมนี้ first person อย่า ประตูหน้าต่าง เรียบร้อย เปลี่ยนประตูแล้วไง ก็นี่เปลี่ยนประตูนี่เอ้ยบักบัก อะประตูหลังบ้านก็มีอีกโอ้ เดินตบไปมั่วๆ เช็ดเช็ดเช็ด อยากจะจบประมาณสิบนาที หรือห้านาทีก็ได้ เพราะขี้เกียจ ถ้าอยากให้เล่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่นต่อ คลิปแรกก็จะไม่มีค่อยมีคนดูเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำคลิปไปเรื่อยๆเอออินฟูหน้าใหม่เออ <laughs> เปลี่ยนประตูหน้าต่าง ไม่มี Robux มีแค่สองมีแค่หนึ่ง Robux เอง โอเคเสร็จแล้ว เช็ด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 ทุบทุบ ทุบทุบ เตียงทุบทุบเตียง ทุบนงทุบนงอืม เหลืออีกไหม เช็ดไม่ติด จบบ้านหลังนี้ปุ๊บเสร็จ ทำ คือแบบว่าจบคลิปเลยนะขี้เกียจเล่น เปลี่ยนหน้าต่าง กับ ที่นอน อ่าเรียบร้อย คลิปนี้ก็ฝาก กดใจเอ้ยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย